สวัสดีครับ ยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้าง ช่วงนี้โควิดอย่างหนักนะครับ หลายๆจังหวัดนี่ผู้ติดเชื้อเยอะมากๆเลยนะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะ ทุกท่าน ผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับอ่ะวันนี้มาดูกันนะครับโตโยต้านะรีโว่ นี่มีปัญหาเรื่องไฟนะ เมื่อวานขับมาจอดก็ปกตินะ พอเช้าขึ้นมาเนี่ยสตาร์ทขึ้น ไฟโชว์เต็มหน้าปัดเลยนะครับ ไฟเบรกไฟ เอ บี เอส ไฟอะไรก็ไม่รู้อีลุงตุงนางโชว์เยอะมากเลย เยอะกว่ารุ่นเก่าๆนะครับ ก็ลูกค้าเอามาให้เช็คนะ รถก็ แค่ หกหมื่น กว่าโลอยู่เลยนะ อายุยังไม่เยอะ หกหมื่น นิดๆนะครับ นี่ดูสภาพภายนอกซะก่อน ฝุ่นตามธรรมดาแหละนะ รถวิ่งชนบทนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันตัวไหนมันโชว์บ้าง นี่ นี่นะ โชว์บานเลย มาเดี๋ยวลงเบรกมือก่อน นี่ที่เหลือ นี่ตัว P ก็คือ parking นะครับ จอดเนี่ยเบรกมือตัวนี้แหละ แต่ว่าไฟที่มันยังค้างอยู่ก็คือไอ้ตัวนี้ นะ ไฟรูปตกใจนี่เบรกตกใจ แล้วก็มี เอ บี เอส นะครับ ที่ค้างอยู่ นะ อยู่ดีๆก็โชว์ว่างั้นนะ จอดรถอยู่ที่บ้านอยู่ดีๆมันก็เด้งขึ้นมานะครับ ก็ ผมลองสแกนดูนะ ลองสแกนดูแล้ว อ่ะเดี๋ยวดับเครื่องก่อน ลองใช้เครื่องสแกนสแกนดูนะ เครื่องสแกนที่ใช้ก็ต้อง อัปเดตกันหน่อยนะ นี่เป็นตัวนี้ Open or Short นี่นะ Open or Short in Real Speed Sensor นี่นะ Circuit นะครับ Open or Short ก็ประมาณว่า ถ้าไม่ขาดก็ช็อต ในล้อหลัง ฝั่ง R ก็คือขวา หลังขวานะ มีปัญหา อยู่ดีๆมันก็เด้งขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะลอง เข้าไปลบดูสิ นี่ เดี๋ยวลองลบดู มันยอมให้ลบไหม complete นะ มันบอกว่า complete เนี่ย ไม่หายอีกนะครับ เหมือนเดิม ก็ยังยังเด้งอยู่เหมือนเดิม นี่เห็นไหมโค้ดเดิมนะครับ ลองสตาร์ทดูสิ หายไหม อ่ะลงเบรกมือ ไม่หายอีกเหมือนเดิม นะครับ ไม่หายอีกนะ ลูกค้าแจ้งว่าจอดอยู่เฉยๆก็เป็นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะวิธีการตรวจสอบ สำหรับ ไม่ว่าทั้งเป็นไฟรูปเครื่องโชว์ไฟ เอบีเอส โชว์นะรถยนต์รุ่นใหม่ๆเนี่ยมันง่ายนะครับ รถยนต์รุ่นใหม่ๆเนี่ยง่ายมากนะเขาจะบอกไว้ละเอียดเลยว่าเนี่ย Open or Short ก็คือวงจรมันเปิดเปิดก็คือขาดเนี่ยสายไฟขาดหรือ มันช็อตในเซ็นเซอร์ล้อหลังฝั่งขวานะครับง่ายๆถ้าอย่างเป็น Toyota รุ่นเก่าๆพวก ดี โฟร์ ดี พวกอะไรเงี้ยมันจะเข้าไปสื่อสารกับกล่อง อี ซี ยู เนี่ยค่อนข้างยากนะครับ ต้องมาช็อตขั้วช็อตโค้ดอ่านไฟอีลุงตุงนางไปหมดแบบที่ผมทำ คลิปสอนไปแล้วนะ คลิปที่ใช้คลิปหนีบกระดาษนะในการทดสอบตัวไฟเครื่องยนต์นะแต่ว่าไฟ เอบีเอส เนี่ยยังไม่ได้สอนนะใช้วิธีคล้ายๆกันแต่มันมีกรรมวิธีเพิ่มอีกหนึ่ง หนึ่งขั้นตอนนะแต่ว่าถ้าเป็นรถยนต์รุ่นใหม่เนี่ยสามารถใช้เครื่องสแกนเข้าไปคุยกับมันได้เลยนะดูได้ถึงขนาดที่ว่าล้อสี่ล้อเนี่ยมันหมุนสัมพันธ์กันไหมนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกัน เขาบอกว่าล้อ หลังทางขวานะมาเดี๋ยวไปดูดิ ล้อหลังขวามันเกิดอะไรขึ้น นะ นี่ หัวหน้าวิว มันมีปัญหาตรงไหน โอ้นี่ไง เห็นไหม สายไฟขาด นะครับ มันขาดเอง นะ น่าจะเป็น น้องหมา นะครับ กัดขาดนี่ตัวนี้เซ็นเซอร์ เอ บี เอส เขาจะอยู่ตรงนี้ นี่ รูปแบบการวางเซ็นเซอร์ก็อยู่ที่เดียวกับของ พวก ดี โฟร์ ดี Vigo นะนี่อยู่เหมือนกัน นะครับน็อตเบอร์สิบจับ ขาดตรงนี้ตรงกลางนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสายไฟกี่เส้นโอ้ยแคบ กี่เส้นช่างวิว
สองเส้น
สองเส้นนะ สายไฟสองเส้น ถ้าเกิดซื้อมาใหม่ก็ น่าจะแพงหลายพันเดี๋ยวจะลอง ลองดูนะลองซ่อมดูดิ ลองต่อบัตรกีดูมันก็สายไฟธรรมดานี่แหละ เดี๋ยวจะลอง บัตรกีคืน นะปอกปอกสายไฟแล้วก็แยกสายดีๆ บัตรกีแล้วก็ลองลบโค้ดดูดิมันจะหายไหมนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
A few moments later.
นี่วิธีการซ่อมนะดู ผ่าสายไฟมาแล้วนะครับ เห็นไหมมันเป็นสองเส้นสายไฟธรรมดานี่แหละ นะ เดี๋ยวจะลอง ซ่อมดู นี่ ต้องค่อยๆนะครับเพราะว่าสายไฟมันมันเล็กมากนะ มองเห็นไหมเดี๋ยวซูมก่อน เห็นไหม นี่ เล็กมาก เดี๋ยวลองบักกีดู ใช้ได้หรือเปล่า สำหรับรถยนต์บางรุ่นนะ ที่มี เอ บี เอส นะครับ ถ้าเกิดว่าสัญญาณ เอ บี เอส หายไปแม้แต่ล้อใดล้อหนึ่งเนี่ยก็อาจจะมีปัญหานะยิ่งรถถ้าเป็นรถเกียร์อัตโนมัตินะครับบางรุ่นเนี่ย ไมล์ก็ไม่ขึ้นนะบางทีไมล์ไม่ขึ้นบ้างเกียร์ไม่เปลี่ยนบ้างมี มีเขาเรียกอะไร มีอาการได้เยอะนะหลากหลายนะครับ มีอาการได้เยอะมาก บางทีก็เกียร์ไม่เปลี่ยนนะไม่ความเร็วไม่ขึ้นอะไรเงี้ยนะ เยอะแยะไปหมด อ่าตะกี้ แคบนิดนึงนะทำงานใต้ท้อง ไม่จำเป็นจะต้องเอาขึ้นลิฟต์ก็ได้นะถ้าเกิดว่า สงสัยตรงไหนก็ลองก้มดูนะครับสำหรับพวกที่ว่า ไฟ เอ บี เอส นะโชว์ไฟ เอ บี เอส ไฟเบรกตกใจนะของ Revo นะครับดู เบื้องต้นเลยก็สาเหตุที่น่าจะเป็นไปได้ก็พวกสายไฟนี่แหละนะทั้งสี่ล้อถ้าขาดเส้นใดเส้นหนึ่งก็มีโอกาสที่จะไฟเด้งขึ้นมานะ เดี๋ยวจะลองต่อดูก่อนหายไม่หาย เพราะว่าถ้าซื้อใหม่ก็แพงนะเส้นหนึ่งเนี่ย มาทั้งเซ็นเซอร์เลยแค่สายไฟขาดเฉยๆ ติดดียัง ช่วงนี้ต้องประหยัดครับ อะไรซ่อมได้ซ่อม อ่ะโอเค ตัดเก็บสายไฟดีๆ ใช้ท่อหดนะ หุ้มไว้เดี๋ยวมันจะมาแตะกันแล้วก็ช็อต พวกที่เป็นสายไฟแหลมๆออกมาก็เดี๋ยวตัดนะ ตัดเก็บดีๆเดี๋ยวมันจะทะลุพวกฉนวนเนี่ยออกมา สำหรับท่านที่ถามเข้ามาเยอะนะครับไฟรูปเครื่องยนต์โชว์อะไรเสียอะไรเงี้ยบอกตรงๆว่าตอบยากนะครับจะตอบได้แค่คร่าวๆเท่านั้นแหละนะครับ ถ้าเกิดจะให้ชัวร์มันต้องมีเครื่องนะเครื่องสแกนวิเคราะห์หรือไม่ก็ smart gauge ก็ได้ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอยู่ smart gauge อ้าวทีนี้ก็ใช้ ใช้ปืนเป่าลมร้อนนะ เป่าท่อหด มึงอย่าหันมาทางกูสิ บางที่เขาก็จะใช้เป็นไฟแช็กนะ แต่ผมใช้เป็นปืนเป่าลมร้อนเอา นี่เห็นไหม สวยงาม นี่จบแล้ว ลองดึงดึงดิ อ่าไม่มีขาดเดี๋ยวลองไป ลบโค้ดดูนะ เดี๋ยวลองลบโค้ดดู เอาทีนี้มาถึงขั้นตอนนะลอง ลบโค้ดดู ยังไม่ทันลบเลย มันลงแล้วนะ เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูสิ เอางี้ จะยังไม่ลองลบโค้ดนะจะลองสตาร์ทดูก่อน สตาร์ทเดอร์ ลงไหม ลง เห็นไหมลงแล้ว ยังไม่ทันได้ลบเลย คือสายไฟมันต่อกันแล้วอะนะครับ สายไฟมันต่อกันเรียบร้อยแล้ว อ่าเดี๋ยวเรา ลอง ใช้เครื่องสแกนเข้าไปอ่านดูดิว่ามัน ยังมีโค้ดค้างเก่าในกล่อง อี ซี ยู หรือเปล่าอันนี้ผมหน้าจอล่าสุดนะ ก่อนที่จะไปซ่อม นี่ read ยังยังมี memory อยู่นะจำว่า มันยังจำอยู่ว่า มีโค้ดนี้เคยค้างอยู่ในกล่อง อี ซี ยู นะครับ เราก็เคลียร์ เคลียร์ memory โอเค read ดูสิ หมดแล้วเนี่ยไม่มีโค้ดแล้วนะครับ เห็นไหม ไม่มีแล้ว ไม่มีโค้ดค้างในกล่องแล้ว นะครับ นี่เห็นไหม ไม่มี เป็นปกติทั้งหมดนะครับตอนแรกก็จะมีเป็นโค้ด Engine เนี่ยเป็นโค้ดเขาเรียกว่าโค้ดเป็นโค้ดที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับโค้ดของ เอ บี เอส นะ เอ บี เอส วี เอส ซี ที อาร์ ซี ตัวเนี้ยนะครับ มันมันเกิดมาพร้อมกันเด้งขึ้นมาพร้อมกันผมสั่งลบไปแล้วนะครับสั่งลบไปแล้วก็คือโค้ดของ Engine เนี่ยลบแต่ว่าโค้ดของ เอ บี เอส เนี่ยมันไม่ยอมลบ นะ ซึ่ง มันเป็นโค้ดที่ค้างอยู่ก็คือซึ่งเป็นโค้ดของเซ็นเซอร์ล้อหลังฝั่งขวานะครับ ที่แจ้งว่าเป็นสายไฟขาดหรือไม่ก็ช็อตนะตอนนี้ก็ต่อเรียบร้อยนี่ เห็นไหม ลงแล้ว ตะกี้ยังไม่ได้ลบเลยนะครับมันลงของมันเองนี่ ง่ายๆนะครับ ขอแค่ว่าหนึ่ง ถ้าจะเอาแบบ ขั้นตอนลัดเลยแบบรู้เจาะจงเลยก็คือเราจะต้อง ใช้เครื่องสแกนนะครับเครื่องสแกนแบบนี้นะ Smart Gauge ผมว่ามันน่าจะเข้าไม่ได้นะน่าจะดู สแกนตัว เอ บี เอส เนี่ยไม่ได้นะ ส่วนเครื่องสแกนบางรุ่นก็ เข้าได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ถ้ารุ่นเก่าๆที่ไม่มีการอัปเดตก็อาจจะเข้าไม่ได้ลึกขนาดนี้ ไม่เร็วขนาดนี้นะ ตัวนี้ผมใช้เครื่อง ของร้อนนะครับ ใช้เวลาสแกนอยู่ประมาณสักไม่ถึงห้านาทีก็รู้ว่าจุดไหนมันมีปัญหาบกพร่องนะครับ สามารถ เคลียร์โค้ดได้อ่านโค้ดได้อ่านค่าสดได้นะครับ ตัวนี้มันจะดูค่าสดได้หมดนะ เข้ามานี้ ปึ๊บ ก็ read data stream ตัวนี้ เข้ามานี่เห็นไหม นี่เห็นไหม มันก็จะแสดงผลออกมาหมดเลยว่า อะไรเท่าไหร่บ้างเห็นไหม เดี๋ยววันหลังถ้ามีเวลาจะ มา present ให้ดูนะ จะมาอวดให้ดูว่าเครื่องสแกนตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้เมียซื้อให้นะ คุณภรรยาซื้อให้ นี่เห็นไหม ซื้อมาช่วงประมาณแสน sub หลายหมื่นเหมือนกันนะตัวนี้ แต่ว่าใช้ดีใช้คุ้มนะครับ รถใน ของเขาเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเข้ายี่ห้ออะไรได้บ้างนะ อย่างถ้าจะเข้าไปสแกนนะ นี่ดูเห็นไหม รถยนต์เขามีหมดนะครับ อเมริกานะยุโรปเอเชีย นะ รถจีนอ่ารถเอเชียดิ เนี่ยเห็นไหม เอเชียก็จะมีอาคูล่าแดวูไดฮัตสุโฮเดนฮอนด้า ฮุนไดอีซูซุอะไรเนี่ยมีหมดนะครับ Mazda นิสสันนิสสัน จี ที อาร์ นะครับโปรตอนก็มี นะโตโยต้า เห็นไหม เรโน ซัมซุงนี่เห็นไหม มีหมด Mitsubishi นะครับมีหมด แต่ทาทายังไม่เห็นนะ ทาทานี่อ่าทาทามีทาทามีนะครับ เครื่องสแกนนะต้องเลือกซื้อกันดีๆนะครับผมโดนหลอกขายมาบ่อยบ่อยมากนะครับเครื่องสแกนเนี่ยกว่าจะลงตัวได้นี่ก็เจ็บตัวมาเยอะนะครับเป็นแสนกว่าจะลงตัว นะวันหลังถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาทำ คลิปเกี่ยวกับการเลือกซื้อเครื่องสแกนให้ดูนะครับถ้าใครอยากรู้นะช่างนะถ้าช่างอยากรู้อยาก มีข้อมูลว่าวิธีการเลือกซื้อเครื่องสแกนยังไงไม่ให้โดนหลอกนะครับผมเจ็บมาเยอะโดนหลอกมาเยอะโดนฟันมาเยอะ สำหรับไอ้พวกเครื่องสแกนเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากรู้ อยาก ได้ข้อมูลคอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวจะแนะนำให้ว่า วิธีการเลือกซื้อเครื่องมือเนี่ยควรจะซื้อยังไงยี่ห้ออะไรควรจะซื้อกับใครนะ นี่วันนี้ก็มาแนะนำกันนะเรื่องเกี่ยวกับไฟตัวเนี้ยนะที่มันโชว์ขึ้นมานะครับนี่แถบบนนี้นะไอไฟตกใจไฟ เอบีเอส เนี่ยของ Toyota Revo นะเราจะเริ่มวิเคราะห์ยังไงนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่มีเครื่องสแกนไม่มีเวลาไปหาช่างนะก็ตรวจสอบดูพวกสายไฟตามล้อนะครับสำหรับรถยนต์ที่มี เอบีเอส ก็ตรวจสอบดูที่ล้อก่อนนะเป็นจุดที่มีความเป็นไปได้ที่จะมีความเสียหายนะครับบางทีไปโดนไม้ไปเกี่ยวไม้มาหรือว่าไปจอดข้ามคืนหมามากัดสายไฟอะไรอย่างงี้นะก็เป็นไปได้ที่ว่าจะมีสายขาดนะส่วนมากก็จะเป็นล้อหลังนะเพราะว่า มันอยู่แบบที่โล่งๆเลยบางทีหมามันเข้าไปนอนใต้ท้องมันไปกัดสายอะไรอย่างงี้นะ ส่วนรถที่ว่าลุยมากๆนะครับเข้าป่าเข้ารกบางทีก็ไปเกี่ยวไม้นะขาด แล้วก็รถที่ยางระเบิดนะยางระเบิดแล้วมันลอกเป็นแผ่นๆก็บางทีก็ ยางเนี่ยมาตีเอาสายพวกเซ็นเซอร์เนี่ยขาดก็มีนะครับ ก็ต่อสรุปว่านะต่อแล้วก็ใช้ได้เหมือนเดิมไม่ต้องเปลี่ยนนะครับไม่ต้องเสียเงินเป็นพันนะสายเส้นหนึ่งรีโว่ผมว่าน่าจะมี สามพัน นะไม่แน่ใจนะต้องไปไปเช็คตามเลขตัวถังอีกทีหนึ่งแต่ว่าเราซ่อมบัตรกีได้ลบโค้ดได้เจ็ดจบเสร็จสับก็ ไม่กี่บาทนะครับทำเองก็ได้ที่บ้านถ้ารู้จุดนะหรือว่าถ้าไม่รู้ก็เข้าอู่นะอู่ที่เขามีเครื่องสแกนสามารถอ่านวิเคราะห์ได้อย่างนี้นะเข้าไปลึกๆดูว่า เอ บี เอส จุดไหนมีปัญหานะครับเพราะว่าเครื่องสแกนแต่ละตัวเนี่ยบางรุ่น เข้า เอ บี เอส ได้บางรุ่นเข้า เอ บี เอส ไม่ได้นะครับ ก็ฝากไว้แนะนำไว้เท่านี้นะคร่าวๆสำหรับ Revo นะครับโอเคกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับ ถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์วิธีการซ่อมเป็นเทคนิคการซ่อมหรือเป็นการดูแลรักษา หรือว่าเป็นการรีวิวเครื่องมือเป็นการรีวิวรถยนต์เนี่ยเดี๋ยวจะเอามาลงให้ดูอีกเรื่อยๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ